ครับ สวัสดีครับ นะฮะหลังจากที่ ทำดัมเสร็จไปนะครับผม ก็ นะฮะก็จะ ยกให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นะฮะเผื่อท่านผู้ชมเรียกใช้บริการ นะครับของร้าน ส.นำชัยรุ่งเรือง นะครับ งาน นะฮะเราใช้กระบอกเดียวนะครับไม่มีขาตะกแตน นะครับเห็นชัดนะครับ น้ำหนักเบานะครับบรรทุกได้เยอะ ครับ นะฮะ ลดภาระของรถ นะฮะการเสริมแหนบไม่ต้องเยอะมากมายนะครับ ครับ นะฮะ ก็ ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ คันนี้มีติดเครนด้วยนะครับ เครนมือหมุนคือลอกมือหมุนนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็ จะยก เสาให้ดูนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ร้าน ส.นำชัยรุ่งเรืองนะครับเราพัฒนาไม่หยุดเพื่อบริการลูกค้า ขอบคุณครับ